สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เป็นเกม oncehuman ผมจะ <laughs> มาแนะนำการสร้างบ้านนะครับ ก็คือจริงๆ ผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงเล่นเกมนี้ไปไกลแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเนื้อหานี้เหมาะสำหรับคนที่ เฮ้ยอยากเล่นเกมนี้ขึ้นมาแต่ว่าไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาคลิปแรกของเกมนี้เป็นแนะนำการสร้างบ้านแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยพอคุณเล่นเกมนี้เนี่ย practice มาเรื่อยๆ จนถึงกระโดด จนถึงที่คุณโดน summon จากประตูลอยฟ้าแล้วตกลงมา แล้วก็ค่อยร่วงลงมาสู่พื้นนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับแรกคือสร้างบ้านควรทำนะเป็นอันดับแรกเลย ในการจะสร้างบ้านเนี่ย location ที่ดีก็คือมีแร่ มีไม้ มีสัตว์อยู่ใกล้ๆ แล้วก็มีน้ำนั่นคือองค์ประกอบของการดำรงชีวิตนะครับ ส่วนผมเนี่ย ดำรงชีวิตมานานละไม่เป็นไร ทีนี้ เราจะเอาตรงไหนดี ก็ไปดูที่ที่มันมี ช่วงแรกๆก็จะเป็นอะไร พวกแร่ copper มีก้อนหิน มี copper ก้อนหินไม่ต้องก็ได้ copper เนี่ยเวลาขุดไปแล้วมันได้หินเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีน้ำมีกวาง กวางช่วงเริ่มต้นดีมากนะ พอได้ที่แล้วเนี่ยก็เริ่มสร้างบ้านกัน ในการสร้างบ้านเนี่ยกด B ก่อน นะครับนี่ พอ B ปั๊บเราจะเห็น ขอบเขตแปลงเงาสีขาวเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราสามารถสร้างที่อยู่อาศัยของเราได้นะครับ พอเรากด B เสร็จปั๊บกดคลิกขวาทีนึง มันจะเข้าสู่โหมด structure นะ เราก็เริ่มสร้างกัน ทีนี้ ในการสร้างเนี่ย บางคนอาจจะเอา ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวบางคนอาจจะเอาง่ายๆก็คือ wood foundation ตัวนี้นะครับ อย่างนี้ หรือจะยากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำเบื้องต้นนะครับ wood foundation ทีนี้พอมันเป็นแผ่นพื้นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย แล้วบางทีอะระนาบ ของพื้นผิวมันไม่เท่ากัน ตรงนี้เรากด alternate ค้างครับ แล้วก็ เอา scroll เมาส์ขึ้นลงได้นะ อย่างนี้ อย่างสมมตินะ พื้นที่ที่ผมจะวางตรงนี้โอ้มันไม่เท่ากันนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาพื้นประมาณนี้วางที่นี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้วางที่นี่ นี่ อีกอันหนึ่ง ต้องตัดไม้ก่อนเอาเป็นว่าเอางี้ก่อน บ้านขนาดมาตรฐาน ขนาด4บล็อก นี่ เห็นไหมครับว่า ไม้ดูความสวยงามไม้ไหมไม้มันเรียงตัวกันไม่สวย ถ้าไม้เรียงตัวกันไม่สวยเนี่ย เราก็ต้องปรับนะครับ ปรับเป็นกด F ตัวนี้ เสร็จแล้วก็กด Shift ครับ แล้วก็หมุนไม้ Shift แล้วก็ scroll เมาส์นะครับ นี่เห็นไหมไม้ตรงกันละดูสวยงามขึ้น ต่อไปผนัง เหมือนเดิมครับกด B คลิกขวาดูผนัง ถ้าเป็นผนังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ wall นะครับผนังจะมีจะกี่แบบก็ช่างนะแล้วแต่เราจะเลือกมาเห็นไหมอย่างนี้จะแบบครึ่งนึง ถ้าแบบนี้จะเป็นการเปิดโล่งนะถ้าใช้ผนังครึ่งนึงเนี่ยจะเป็นการเปิดโล่ง หรืออาจจะต่อเป็น2แผ่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผนังแต่ถ้าเป็นธรรมดาล่ะ ถ้าผนังธรรมดา ก็จะอยู่สภาพนี้ เห็นไหมครับว่า มันก็ สูงเท่ากันนะครับมันก็สูงเท่ากันการเอาแผ่นครึ่งมาประกบกัน2อัน ก็จะเป็นสภาพนี้ แต่ถ้าเอาแผ่นเต็มมาก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่านะคำแนะนำของผมก็คือ ในการใช้แผ่นประกบครึ่งเนี่ยบางทีจะมีปัญหาในการสร้างหลังคานะครับหลังคาบางชนิดไม่รองรับการใช้แผ่นประกบครึ่ง2อัน ดังนั้นเพื่อการตัดปัญหาเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ใช้แผ่นครึ่งสักเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ไปเลย จะใช้แผ่นเต็มนะครับใช้แผ่นเต็ม ทีนี้มาดูกำแพงเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้างนอกข้างในนะครับเห็นไหมเห็นลูกศรไหม เนี่ยชิปเห็นไหมครับถ้าลูกศรชี้ออกนอกอย่างนี้นะมันคือส่วนที่จะแสดงภายนอก ให้มันอยู่ข้างนอก ให้มันอยู่ข้างนอกอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ใจมันจะอยู่ข้างในอ่ะมันก็จะกลายเป็นยังไงผนังบ้านในบ้านกลายเป็นอย่างนี้อ้าวเห็นไหมไอ้ส่วนเนี้ยมันควรอยู่ในบ้าน แล้วเราก็ ทุบทิ้งก่อน การทุบทิ้งทุกครั้งได้ทรัพยากรคืนดังนั้นทุบได้เลยตามสบาย ให้เป็นอย่างนี้ สมมุตินะครับสมมุตินะนี่ตึ๊บตึ๊บ บ้านเริ่มต้นสี่เหลี่ยมกล่อง นี่ ได้กล่องสี่เหลี่ยมมาแล้ว แล้วเรามาดูภายนอกดูจะเป็นไง มันก็ เป็นบ้านเบสิกที่เราจะเห็นกับทุกๆคนนะครับ ทีนี้เราอยากจะได้ให้มันดีขึ้นหน่อย ดีขึ้นหน่อยเอาไงอะ บันไดครับ มีทางมันควรมีทางขึ้นดีๆก็บันไดเลื่อนไปข้างล่างครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ตรงนี้ นี่ บันไดเบสิกที่สุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเวลา เราได้บันไดมาปั๊บเนี่ยเห็นไหมว่า มันจะไม่ยากชิบหายเลย แม่งบันไดมันไม่ค่อยติดนะครับนี่ วิธีวางนะครับวางให้ตรงพลังเล็งให้ตรงแล้วกดชิปค้างครับชิปค้างแล้วก็ scroll เมาส์ มันจะหมุนด้านชึบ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 ไปหลายๆด้านหลายๆด้านพอได้ด้านที่ต้องการแล้วก็ คลิกซ้ายครับ แล้วก็จะได้บันไดที่ โอเคนะบันได มันเรียบกับดิน แล้วก็มาอย่างนี้ ขึ้นมาได้ ได้ทางขึ้นแล้ว ทีนี้บ้านเนี่ย มัน ยังไงดีกันฝนไม่ได้นะครับกันฝนไม่ได้ต้องใส่หลังคาวิธีใส่หลังคาง่ายที่สุดที่ทุกคนทำนะครับง่ายที่สุดเลยเขาใช้วิธีนี้ ก็คือไปใช้ในของส่วนของเฟรมแล้วก็ใช้ส่วนของนี้ครับนี่ ตัวนี้ตัวที่ง่ายที่สุดก็คือทำเป็นหลังคาทรงทึบ อย่างนี้ สภาพมันก็จะออกมา แบบนี้ นี่อย่างนี้เลย ทรงตึกทรงกล่อง ง่ายที่สุดเบสิกที่สุด สร้างง่ายสุดๆแต่ว่าพอเราเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะมืดถูกปะมันจะมืดต้องการอะไรต่อเราต้องการหน้าต่างครับ เกมนี้มีฟังก์ชันในการสร้างบ้านที่ละเอียดอยู่ในระดับที่น่าเล่นมากๆมาดูหน้าต่าง กด B ถ้าเป็นหน้าต่างนะครับก็จะเป็นส่วนของนี่ attachment window แต่ว่านี่คือหน้าต่างจริงๆ จะมีหน้าต่างต้องมีวงกบดังนั้นเราต้องไปดูที่วงกบครับ frame นี่ คือ wall เนี่ยมันจะมี wooden wall ก็คือเป็นผนังจริงๆไงแต่ว่าอันนี้คือผนังพร้อมวงกบ ถ้าเราต้องการให้หน้าต่างมากแค่ไหนเราจะต้องใช้ผนังที่เป็นวงกบครับ แน่นอนว่าทางเข้าของเราที่ผมยืนตรงเนี้ยอยากจะปล่อยให้มันเปิดโล่งงี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าอยากจะให้มันดูดีขึ้นมามันก็ควรจะต้องเป็นประตูก็กด B นะครับนี่ B B คลิกขวา ก็ต้องเอาตัวนี้นี่ประตูพร้อมวงกบมันจะมีบ้านที่เป็นประตู1บานนะครับกับบานคู่เนี่ยบานเดียวกับบานคู่แต่ผมคิดว่าใหม่ๆมาบานเดียวก่อนก็ได้ นะครับแล้วก็เล็งให้ตรงนะนี่ไม่ใช่ว่าเอาผนังเข้ามาอย่างนี้นะเห็นไหม นี่ครับเอาไอ้ลูกศรออกไป กดตรงนี้นี่ก็จะเป็นประตูละ เห็นไหมว่าพอมีประตูมีแสงไงมันก็มีแสงเข้ามา แต่ว่าส่วนเนี้ยมันมืด เราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองวางทับไปดู นี่มันจะยอมไหมนี่เห็นไหม มันยอมนะ นี่เราวางทับไปครับอยากจะสว่างกี่ด้าน วางไป อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็โล่งเลยเห็นไหมครับ คราวนี้บ้านมันจะสว่างแต่ว่ากลางคืนก็ยังมืดเหมือนเดิมนะมันจะสว่างในยามกลางวัน เพราะว่ามีแสงเข้ามา นี่คราวนี้เราจะได้วงกบนะครับได้วงกบต่อไปมันก็ต้องเป็นหน้าต่างนะหน้าต่างก็จะเป็นตัวนี้นี่ attachment ตัวนี้ นี่คือหน้าต่างเบสิกที่สุดหน้าต่างเบสิกที่สุดเนี่ยยังต้องใช้ glass log แล้วครับแล้วก็ตัวด้านล่างพวกนี้เนี่ย มันจะบอกนะว่าได้มายังไงอย่าง glass เนี่ยต้อง craft เอานะครับ log ไม้นี่เดินไปตัดไม้ได้เลยส่วนตัวสุดท้ายนี่แหละสำคัญจะต้องไป เปิดโลกเก็บขยะแล้วมาย่อยครับถึงจะได้แล้วเราก็จะได้ของพวกนี้มาใช้นี่ใช่ไหมมีหน้าต่าง ก็ดูดีขึ้นมาเราเปิดหน้าต่างได้ไหมเปิดได้นะครับเกมนี้เปิดหน้าต่างได้ ทีนี้ ประตู ก็นี่ เบสิกที่สุดครับ wood door เปิดเข้าเปิดออกได้ เป็นไงเริ่มดูดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นเรื่องหลังคาหลังคาเนี่ยบางคนถอดใจยอมแพ้ไม่ทำหลังคาสวยๆนะครับก็คือเป็นกล่อง ทำเป็นบ้านทรงตึก แต่ว่าอันนี้ ทรงตึกเนี่ยมันทำง่ายแต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ในการทำหลังคาที่มันโอเคโอเคไปเลย ในเรื่องของหลังคาเนี่ยนะครับ เราต้องเข้ามาในส่วนของเฟรมแล้วก็มาที่ roof เนี่ย เดี๋ยวนะมาดูตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับว่าพอวางงี้ปั๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหม นี่คือหลังคาแบบแรก นี่ เดี๋ยวนะเอาไปนู่นละ วิธีนะวางนะครับวางแล้วกดชิป วางแล้วกดชิปกดชิปมา copy ได้วางแล้วกดชิป ชิปหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยพอได้ปั๊บก็จะเป็น เห็นไหมดูดีขึ้นใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ต้องหาอะไรมาตีปิดสามเหลี่ยมตรงนี้ วิธีตีปิดสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะใช้ในส่วนของ จะเป็นตัวนี้ครับนี่ มันจะเป็นในส่วนของ wall เห็นไหมครับ พับ พับ นี่ หรือ นี่นะเป็นอย่างนี้ นะแต่มันจะไม่เต็ม มันจะไม่เต็ม พอไม่เต็มมันก็ยังดูไม่ดี เราทุบทิ้งครับ นี่ เรามาใช้ตัวนี้แทน ตัวนี้ wooden left wall คำว่า wooden left ก็คือมันต้องใช้กับฝั่งซ้าย นะครับนี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ้าว ด้านอยู่ด้านนอก wooden left แสดงว่าต้องตีด้านนอก ไม่ใช่ด้านใน นะเราหยิบมันก่อน เราทำลายมันทิ้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราใช้ wooden right wall ตัวนี้ นี่ครับ ไปดูดีขึ้นนะ นี่ right wall แล้วก็ left wall ทีนี้เราก็จะได้บ้านสวยๆ ซึ่งมันดูแล้วมันก็เป็นบ้านดูดีทรงบ้านน็อกดาวน์แล้วก็วางของอื่นๆอยู่ข้างในประตูเปิดปิดได้หน้าต่างเปิดปิดได้ ทีนี้ advance อีกนิดนึงเราอยากจะได้บ้านที่ มันเป็นหลังคาที่ ไม่ใช่อย่างนี้อีกแบบหนึ่งอันนี้จะยากขึ้นนิดนึงนะครับมันต้องใช้พวกtriangle ตัวนี้เราทุบทิ้งก่อน จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เข้ามาที่ wall นี่ครับนี่ ชึบ แต่พวกนี้จะต้องติดตั้งที่ corner นะครับมันต้องติดตั้งที่ corner เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นการติดตั้งที่ corner ชึบชึบ นี่ ชึบชึบ นี่ Shift เหมือนเดิมนะครับวางแล้วกด Shift เป็นไงคราวนี้ก็จะเป็น หลังคา ที่เป็นทรงอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ มันจะดูดีใช่ไหมครับเนี่ย ดูดีไปอีกแบบหนึ่งจริงๆแบบเมื่อกี้ก็ดูดีแล้วแต่อันนี้ก็จะดูดีไปอีกแบบหนึ่ง ตรงนี้นี่ที่มันเป็นทรงนี้ได้นะเพราะว่า เราสร้างบ้านแบบใช้ พื้นเต็ม2บล็อก เนี่ยบ้านพื้นเต็ม2บล็อกมันเวลาเราวาง triangle เนี่ยมันจะออกมาทรงนี้ แต่ถ้าใครที่เฮ้ยอยากมี window อยากมีหน้าต่างด้วยก็คือหลังคามันทึบ ก็คือแบบอาจจะยังสร้างไฟนีออนไม่ได้ มันก็ต้องหาวัสดุตัวใหม่ นะครับก็จะเป็น กด R นะกด R ทุบทิ้ง แล้วก็มาดู พวกที่มันจะเป็น หลังคาพร้อมกับ Windows นี่ ตัว Triangle เนี่ย มันจะไม่มี Windows นะครับ พวกเนี้ยพวก corner เนี่ย พวก corner มันจะไม่มี Windows มันจะมีแค่พวกตัวนี้ นี่ Wood Roof Window พวกนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้บ้านที่เป็นหลังคาทรงแบบเมื่อกี้นะครับ เราต้องทำ บ้านที่มากกว่า4บล็อกนะครับเราต้องใช้อย่างน้อย6บล็อก ก็ทุบทิ้งครับเวลาทุบนะทุบจากข้างในครับออกข้างนอก ทุบหน้าต่างก่อนแล้วก็ทุบผนังพร้อม วงกบ เดี๋ยวเราวางพื้นใหม่ Copy พื้นครับกดคลิกเมาส์กลาง Copy พื้นแล้วก็ทำลายไม้ให้มันตรง นะครับขยับลายไม้ให้มันตรง แล้วก็เดี๋ยว Copy ผนังตรงนี้นะครับ Copy ไป วาง Copy วางวางวาง แล้วก็เดี๋ยว Copy Windows ด้วย ชึบชึบชึบ วาง ทีนี้ วางตัวมุมก่อนครับวางมุมก่อนจะง่าย เอาละครับนี่ก็จะได้มาทีนี้เราก็ต้องติดตั้งหน้าต่างด้านบน ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ attachment นี่ จะเป็นหน้าต่างพวกที่มันอยู่ แนวเฉียง เป็นไงดูดีขึ้นนะครับ บ้าน เนี่ยอย่างเงี้ยพร้อมอยู่ละ บ้านไม้ ถ้าเราอยากจะให้มัน สวย นะเราต้องมี wallpaper wallpaper ก็จะอยู่ในโซนของ ตัว paint นะครับนี่ตัว print นะครับมันจะเป็นด้านในนะครับเนี่ย ตัวนี้ เดี๋ยวผมทำวางนะครับฉีกเข้าไปเอ๊ะ can't do this นี่ อันนี้จะเป็นเพดานนะครับตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะนี่ นี่จะเป็นเพดานถ้าเป็นผนังก็จะเป็นตัวนี้แล้วแต่นะแต่ผม ถ้าบ้านมันทึบเราเอาให้มันสว่างหน่อยก็ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ นี่ครับดูดีขึ้นละ ภายนอกถ้าเกิดไม่ชอบลายไม้เราก็เพ้นท์ใหม่ได้ครับเป็นพวกตัว wall นะครับเราเอานี่ก็ได้ หลอกเขาว่าเป็นบ้านอิฐก็ได้นะจริงๆจริงๆเป็นบ้านไม้ ถ้า wallpaper พลาดลบทิ้งได้นะครับลบทิ้งเฉพาะ wallpaper ได้เดี๋ยวผมลบให้ดู ชี้ไปที่ wallpaper ครับ แล้วกดที่ T ตัว T remove wallpaper เนี่ยเหมือนเดิมละ นะ ตรงนี้ เรียบร้อยบ้านน่าอยู่นะครับบ้านน่าอยู่ต่อไปเป็นเรื่องของไฟ กลางคืนจะไม่มีไฟนะเราจะต้องทำไฟไฟจะอยู่ที่โหมดของ เฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์ lighting ตัวนี้จะเป็นไฟ step แรกที่เราจะมีแน่ๆตัวนี้นะครับ fluorescent ใช้ของตามนี้เลย electric part ผมหมดนะเพิ่งทุ่มไปกับอะไรบางอย่างผมต้องไปหาเพิ่ม ตัวนี้ ติดไปนะครับติดไปแต่ถ้า <laughs> ใครไม่มีนะครับติด wall lamp ไป นี่ เป็น ยุคโบราณหน่อยติด wall lamp ได้เหมือนกัน อันนี้คือบ้านเริ่มต้นนะครับซึ่งผมจะสอนแค่นี้แหละบ้านทรงเริ่มต้นอันนั้นมันแบบมันเริ่มเยอะละมันโอ้โหมันติดตั้งหลังคา มาดูตรงนี้ครับ กด วิธีการ เอา skill มาพัฒนาการสร้างบ้านกดตัว I นะครับแล้วก็มาที่ Mimetic เข้าไปที่ตัวนี้ Mimetic ตัวนี้แต้มพวกนี้เนี่ยมันจะได้จากกิจกรรมบ้างได้จากการอัพเลเวลบ้างนะครับ แล้วก็เอามาอัพพวกนี้ ซึ่งเวลาอัพเนี่ยมันจะบอกว่าอัพตัวนี้ปั๊บได้อะไร อัพไอ้นี่ปั๊บจะได้อะไรเราก็ไปดูที่บ้านครับนี่พวกเรา building wooden support ได้อะไรบ้างนะครับได้อะไรเราก็อัพ ทีนี้ถ้าเป็นบ้านนะ มันจะมาเป็นทรงนี้เลยลงนี่นะแล้วก็ลงมานี้จะได้หลังคามาตรงนี้ได้วงกบ แล้วได้ประตูด้วย มาตรงนี้จะได้บันได มาที่นี่ได้เฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยนะครับได้เตียงด้วยเตียงจำเป็นต้องมีเราต้องมีครับ แล้วก็ ลงมาอีก นี่ก็จะเป็นพวก small wood นะครับเป็นไม้ทรงเล็กที่เอาไว้ประดับเผื่อเราเล่นระดับได้ อันนี้ basic furniture radio นะครับ writing board นี่ไล่มาไล่สายลงมา แล้วจะเป็น stone นะครับเป็นพวก stone อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลองกดดูก่อนนะว่าจะต้องการอะไรนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ผมข้าม stone ไปเลยเพราะว่าผมไปเอาที่มันเหนือกว่าก็เลยไม่เอาแต้มมาลงพวกนี้ครับก็ทะลุลงไปข้างล่าง แล้วก็ลงมาถ้าระดับพวกนี้ก็จะเป็นพวกคอนกรีตเสริมเหล็กละ เวลาใช้ก็ต้องใช้ก้อนหินนะ นี่คือการสร้างบ้านนะครับเบื้องต้นเลย งั้นก็คลิปกลัวจะยาวไปนิดนึงเอาแค่นี้ก่อนละกันสำหรับการสร้างบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ